เก็บเงียบไม่ใช่เรื่องที่ต้องบอกใคร บ้านแหม่มสุริวิภา แบกภาระกว่า 50 ล้าน ยอมขายสมบัติรับงานมากที่สุด ดีใจเลือกสามีไม่ผิด ผู้ชายที่รอมา 31 ปี ครองรักมาถึงวันนี้ แม้เจออุปสรรคใหญ่ แหม่มสุริวิภา มาเผยการครองคู่กับบ๊อบบี้สามีว่า คนชอบเรียกอีอ้วนอวดผัว ไม่ได้อวดผัว แต่อวดมาตั้งแต่วันแรกแล้ว เพราะกว่าจะได้มายากเย็น รอมา 31 ปี แต่งงานช้ามากในยุคนั้น ไม่คิดว่าจะมี จนคนนี้มารีบเตะสกัดเข้าบ้านเลยที่ตัดสินใจเลือกบ๊อบบี้ ทั้งที่มีผู้ชายเข้ามาจีบ2คน เพราะเห็นว่าคนนี้ฝากชีวิตได้ จากการไปที่บ้านของเขาแล้ว หมาดุมาก เขาจะเตะหมาให้เรา ซึ่งผู้ชายคนอื่นจะให้หมากัด ดูเหมือนตลก แต่ก็ไม่ตลก เขาปกป้องฉัน ไม่เคยมีใครปกป้องเราแบบนี้ จริงๆเรื่องให้เขาเที่ยว ไม่ได้ปล่อยให้เขาเที่ยวตั้งแต่แต่งแรกๆแต่งกันมา10 ปี ยังต้องเรียนรู้กันทุกวัน อะไรคือความสุขของเขา อะไรคือความสุขของเรา บางทีความสุขของเขา ดันเป็นความทุกข์ของเราก็มี ก็ต้องรับมือ และความสุขของเรา บางทีบ๊อบบี้ก็ไม่ได้มีความสุขด้วย แต่อะไรที่เรามีความสุขร่วมกัน เขาชอบปาร์ตี้ไปเที่ยว สนุกกับเพื่อน เราต้องหัดเรียนรู้ ปล่อยบ้าง ดึงบ้าง เราก็เรียนรู้กันจนกว่าจะจากกันไป ส่วนเรื่องเป็นหนี้ 50 ล้าน ไม่มีใครรู้ แหม่มบอกว่าจะไปเล่าให้คนอื่นเขาฟังทำไม ชีวิตของคนไม่ได้อยากเล่าให้คนอื่นฟังทุกเรื่องหรอก โดยเฉพาะเรื่องที่ไม่ได้สร้างความบันเทิงให้ใคร มันก็ไม่น่าเล่า จนวันหนึ่งเราเดินออกมาจากจุดนั้นแล้ว เราสบายแล้ว ถ้าคนถามก็จะเล่า ปัญหามาจากเราไปเปิดร้านทำเล็บที่พารากอน ใช้เงินเยอะมาก แล้วดันไปแอบซื้อบ้านที่ไม่บอกสามี มันเป็นบ้านใหญ่ราคาค่อนข้างสูง คือบ้านที่อยู่ในปัจจุบัน และยังมีบ้านอีกหลังที่อยู่ในตอนนั้น มีเงิน3กองที่หมุนไม่ทัน 2คนหาก็ไม่ทัน ต้องรับงานทุกอย่างที่ทำได้เพื่อปลดหนี้ ใช้เวลาเป็น10ปี รับงานเยอะๆ ขณะที่ยังยิ้มแย้มอารมณ์ดี เราก็ต้องแยกให้ออก เวลาไปเจอคนอื่น จริงๆไม่ใช่ความทุกข์ มันเป็นบททดสอบของครอบครัวเรา เราให้กำลังใจกันมากพอ ไม่ต้องเอาความทุกข์ออกมาให้ใครฟัง คนที่ปกป้องเราจากหมา ดูแลเราดีขนาดไหน จะไม่ให้เขามีความสุขได้ยังไง ตอนนั้นบ๊อบบี้ก็ขายหมดทุกอย่าง ขายรถ เหลือรถให้เราขับไปทำงาน บ๊อบบี้ก็นั่งแท็กซี่ รถเมล์ อะไรก็ว่ากันไป อะไรที่ลดค่าใช้จ่ายได้ก็ต้องทำ จนผ่านปัญหาไปได้ หันมาดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกายอย่างหนัก จนหนูแหม่มสุริวิภา เปลี่ยนจากสาวร่างอวบกลายเป็นสาวสุขภาพดี งานนี้หนูแหม่มเผยถึงจุดเริ่มต้นของการเริ่มลดน้ำหนักเอาไว้ในรายการคุยแซ่บโชว์ ว่าเธอนั้นเคยน้ำหนักมากที่สุดถึง 95 กิโลกรัม จนหมอบอกให้ทำใจ หากต่อไปจะเกิดโรคภัยตามมา จริงๆมันไปถึงพีคสุดที่เป็นขีดแดงแล้ว ในเรื่องของเบาหวาน ไขมัน โรคต่างๆก็รออยู่แล้ว ตอนนั้นพี่หนัก 90 โล เธอกล่าว ก่อนจะบอกว่าก่อนหน้านี้เธอไม่แคร์เรื่องน้ำหนัก เพราะคิดว่าทำงานเหนื่อยจึงอยากกินอาหารดีๆ จนทำลายสุขภาพ จนถึงจุดที่รู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่าง จึงตัดสินใจลองเล่นโยคะ แต่ก็ไม่สำเร็จผล เพราะไม่ควบคุมการกิน จนได้มาร่วม 60 Day Challenge ของบูดดี้ มาให้โค้ชสามารถลดไปได้กว่า 8 กิโลกรัม ก่อนจะมีเหตุให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นถึง 10 กิโลกรัม เนื่องจากอุบัติเหตุเล่นสโนว์บอร์ด ต้องผ่าตัดไหล่ หยุดออกกำลังกายไป 3 เดือน